หัวเชื้อสลายคราบดินโคลนฝังแน่น ลดเวลาเบาแรงล้างออกง่าย สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้า Number เจ็ดแปดเจ็ด Major เจ็ดนวัตกรรมใหม่จาก DLABs LABs for Carcare เริ่มแรกผมจะพูดถึงหลักการทำงานของเจ้า Number เจ็ดแปดเจ็ด Number เจ็ด นี้ก่อนนะครับ
หลักการทำงานคืออาศัยสารสลายคราบโซดาแอชไลท์
ที่มีคุณสมบัติละลายคราบดินโคลนคราบสกปรกและยังมีสารกำจัดคราบหนักอื่นๆที่อยู่ในน้ำยาตัวนี้ทำให้คราบเหล่านี้อ่อนตัวลงและล้างออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ต่อมาคืออุปกรณ์ที่ใช้กับหัวเชื้อนี้นะครับ มีหลายประเภทมากเลย เช่น ฟ๊อกกี้ เครื่องพ่นแบบฝอย ถังฉีดโฟมปั๊มมือ และถังฉีดโฟมคาร์แคร์ อัตราส่วนผสมที่ใช้คือ หนึ่งต่อ หกสิบ กับทุกอุปกรณ์และทุกงานที่มีคราบดินโคลน วันนี้ผมจะใช้ถังฉีดโฟมขนาด ห้าพันมิลลิลิตร โดยเฉพาะ เราก็จะใช้ปั๊มโปร DLABs เนี่ยที่สามารถปั๊มได้ทีละ ยี่สิบมิลลิลิตร ปั๊มเข้าไป ห้า ปั๊ม เขย่าให้เข้ากัน ต่อมามาดูขั้นตอนการใช้งานกันครับ ฉีดน้ำยาให้ทั่วพื้นผิวทิ้งไว้ สอง นาทีเพื่อให้คราบอ่อนตัวลง ใช้น้ำแรงดันฉีดออก ผลลัพธ์ที่ได้คราบดินโคลนจะกระจุยหลุดออกไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หลีกเลี่ยงการล้างในที่แดดจัดเพื่อไม่ให้น้ำยาแห้งและเกิดคราบ
และนี่คือหัวเชื้อน้ำยาสลายคราบดินโคลนจาก DLABs LABs for Carcare ที่จะช่วยทำให้การล้างรถของคุณเป็นเรื่องง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพ